วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังระดับประเทศนะครับผมก็ วันนี้นะครับนี่ผมน้องใหม่ในวงการนะทุกคนนะผมก็จะแนะนำ The Baby Babe นะทุกคนนะนี่ก็ The Baby Babe แล้วก็อันซูเปอร์ซิ่งนะทุกคนนะแล้วก็โกนิวร้อยเมียนะทุกคน <laughs> แต่ละคันอยู่เนี่ยสู้รถพี่ยักษ์ไม่ได้สักคันเนี่ย
หมายถึงรถพี่อะนะ
พี่ต่อให้หมดเลยพี่บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่กูวิ่งเอาก็ได้เพราะน้ำท่อมกูดีดกูยัน
โอเคครับรอแป๊บนึงครับ
เฮ้ยกูมาทำอะไร
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
โอเคครับคนดูก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสันขวานทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ อาณาจักรของเรานะครับทั้งหมดเลย ไม่ค่อยจะแอคหรอกเพราะว่าเราเหมาหมดรีสอร์ทเลยนะทุกคนก็วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังระดับประเทศนะครับผมก็ วันนี้นะครับนี่ผมน้องใหม่ในวงการนะทุกคนนะผมก็จะแนะนำ The Baby Babe นะทุกคนนะนี่ก็ The Baby Babe แล้วก็อันซูเปอร์ซิ่งนะทุกคนนะแล้วก็โกนิวร้อยเมียนะทุกคน <laughs> อันนี้เราก็เอารถมานี่มีเจ้าลิงเหลืองอันเนี้ยวัยรุ่นทรงโจรของโกนิวแล้วก็เหลืองอ๋อยฟอร์ซ่าของใครไม่รู้นะครับแล้วก็อันซูเปอร์ซิ่งนะทุกคนเอามากันเยอะมากเลยบอกว่าอยู่เนี่ยรถแต่ละคันอยู่เนี่ยสู้รถพี่ยักษ์ไม่ได้สักคันจริงไหม
ฮะ
สู้ไม่ได้สักคัน อยู่เนี่ย
หมายถึงรถพี่อะนะ
พี่ต่อให้หมดเลยคือวันนี้เราจะมีแว้น200 เมตรใช่ไหม
กี่ร้อยอะ
พี่บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่กูวิ่งเอาก็ได้เพราะน้ำท่อมกูดีดกูยันวิ่งได้ตลอดอ่ะ ก็วันนี้นะทุกคนเราจะพาขับเจ้านี่มา เนี่ยบักดำ
เอามาทำไม
เอามาแซวสาวเขาบอกว่าถ้ามีบิ๊กไบค์พวกสาวชอบ บุรีรัมย์ต้องรู้นี่โอ้โหนี่ครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกคนนึงครับผมเนี่ยปาเฟรม360องศาครับ
ครับทุกคน
เนี่ยครับ
พังอีกแล้ว
พังรถพังแล้วทุกคนขี่ควายควายก็ตายนะทุกคนนะวันนี้เราจะเอาเจ้าดำนะครับผมเข้าไปในสนามบุรีรัมย์นะครับพาน้องๆไปชมบรรยากาศแล้วก็เราจะไปขี่ดูว่าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเป็นไงอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็ได้เอาเจ้าดำมาเหยียบที่นี่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่มุมโกโก้เลยนะครับไป
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผมหรือสนามบุรีรัมย์ก็วันนี้นะครับผมเราก็ได้เอาบักดำมานะครับผมเดี๋ยวพี่ยักษ์จะพาน้องๆวนไปดูข้างหน้ากันเลยดีกว่านะครับผมก็ตรงนี้มันก็จะคือด้านหลังนะครับผมตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอลนะทุกคนนะ เป็นสนามฟุตบอลนะแต่ว่า ตรงนี้คือด้านหน้านะครับที่กำลังจะวนไป นี่นะครับผมเราก็จะวนมาตรงนี้นะครับผม ตอนกลางคืนนะครับผมก็จะเป็นที่นั่งเล่นของเหล่าวัยรุ่นนะครับผมเพราะตรงนี้ก็จะมีสนามนะครับผมเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับผมก็ประมาณนี้ แต่ส่วนทางเข้านะครับผมทางเข้าหลักๆเลยก็จะอยู่ทางนี้นะทุกคนนะนี่คือทางเข้านะชมกันยาวๆนะครับทุกคนก็ทางเข้าก็จะมีป๋ามาคอยดูแลนะฮะผมเราก็จะตัดเข้าไปเลยฮะ นี่ครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมนี่ก็คือสนามแข่งฟุตบอลนั่นเอง ทางเข้านะครับผมทางเข้าสปีดเวย์ก็จะอยู่ข้างหน้านะทุกคนนะนู่น อยู่ตรงนั้นนะ ก็จะมีปราสาทนะครับผมปราสาทหินจำลองตรงนี้นะครับผมไว้เข้าไปถ่ายรูปกันได้นะทุกคนก่อนเข้าสนามทุกครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสนามการแข่งขันหรือว่าอะไรทุกอย่างนะครับผมเราก็ต้อง swab ก่อนนะครับ swab จมูกก่อนนะแต่ว่าพี่ยักษ์ swab เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะทำการโชว์บัตรนะฮะ นี่ครับผม swab เรียบร้อยนะครับก็จะมีบัตรผ่านทางนะทุกคนนะก็ตรงนั้นก็จะเป็นเราคนที่เข้ามาใหม่นะครับมาลงทะเบียนนะทุกคนนะ ลงทะเบียนกันตรงนั้นนะครับ นี่สปีดเวย์ครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนของผู้ที่เข้ามาในงานแล้วก็เข้ามาชมนะครับผมเดี๋ยวพี่ยักษ์จะพาไปมั่วแถวๆในสนามนะครับคือวันนี้เป็นวันซ้อมนะทุกคนเขามาซ้อมกันนะ นี่ พีทเอาลงพีทเลยปะเอาเจ้าทำลงพีทเลยปะ <laughs> เนี่ยจุดจอดรถจุดแข่งรถนะครับบุคคลทั่วไปนะครับบุรีรัมย์1,000 เมตรนะครับป้ายก็ตรงนี้นะครับแต่เราไปทีมแข่งนะทุกคนก็ไม่ค่อยจะแอคหรอกครับเพราะว่าเราก็แบบว่า VIP อะครับทุกคนนี่เป็นไงใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาแข่งกันเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูโค้งที่สจล้มเลยนะครับทุกคน โค้งที่แบบว่าสจตีลังกา โค้งข้างหน้านะทุกคนที่แบบว่าสจตีลังกา นี่โค้งนี่แหละทุกคนสจมันเลื่อนที่ตะไคร่น้ำนะทุกคนนะ มันก็ขี่มาอย่างเงี้ยขี่มาปุ๊บมันเข้าโค้งตรงเนี้ยแล้วมันก็ลงเนี่ยลอยเห็นรอยปะ ไม่ได้ปั๊ม ใช่ แต่สวอปแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ดีมหัว CB อ่ะทุกคนสี่วาล์ว นี่แหละครับผมก็จะเป็นเต็นท์ของพี่ๆเรานักแข่งทั้งหลายนะฮะทุกคนมากันเยอะแยะมากมายนะครับทุกสารทิศนะครับผม เต็นท์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะทุกคน อันนี้ลุงเอ็กซ์หรือเปล่าเนี่ย ลุงเอ็กซ์ก็มา สวัสดีครับ ฮะ ผมจะเอาไปรุ่นชุดใหญ่เลย ไปลองกับเขาเลยคือแบบว่าเรารถอะไรมาก็แพ้ไงลุงเอ็กซ์เราก็เลยเอาเจ้านี่มาเลยใช่ <laughs> มาเข้าไปในพีทกันเลยทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศเฉยๆนะพาเข้าไปชม เนี่ย เฮ้ย H2 เยส มี H2 ด้วย เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็เขาก็จะมาลอง test กันตรงนี้นะทุกคนนะแต่ว่าเราก็จะพาไปเดินชมบรรยากาศกันก่อนนะเอาจอดเลย เนี่ยมีแต่รถแรงๆเลยนะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นหน้า track นะ มุมนู้นก็จะหน้าแดงสายสี่นะครับผมไอ้เวิร์ดบอลว่างๆดิเอ็กแม็กเอ็กแม็กลำใหม่ด้วยทุกคนท่อดูท่อดิโคตรเฟี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ท่อโคตรเฟี้ยวเลยดูดิ ออกเงี้ย เฮ้ยเฮว่ะ โคตรสุดอ่ะ เนี่ยเฮดโทสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เป็นไงโคตรสุด
เฮ้ยคุณมาทำอะไร
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
แต่งตัวอย่างนี้เขาไม่ให้เข้า
ผมเดินผ่านตรงนี้เฉยผมไม่ได้แข่งนี่เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอ้โหใส่เสื้ออะไรเนี่ยเสื้ออะไรเนี่ย
อภิชาติพาไฟไก่เน่า
โอ้ทุกคนก็ บรรยากาศสนามก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะแล้วนี่นะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพี่ยักษ์ก็อาจจะได้ขี่เล่นนะครับแต่ดูก่อนแต่ว่าอาจจะ test run พรุ่งนี้ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าวันนี้เขาเป็นวันซ้อมกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราพาไปดู L นะครับทุกคนดู L ดู L เข้าไปตรงนู้นดีกว่า เดินกลับไปอีกรอบหนึ่ง ดู
ระยะเบรกกันแล้วนะครับ ระยะเบรกกันแล้วนะครับขอให้ทำความเร็วให้ได้
อันนี้คือ200 เมตรนะทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห402 เมตรนะครับ17นะฮะทุกคนโคตรสุดนะฮะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปที่พักก่อนดีกว่านะครับขอไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ไปแบบนี่นะครับทุกคนก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนนะหลังจากที่เอาออกจากแท็กไปแล้ว <laughs> ก็เนี่ยทุกคน คนเขาเตรียมรถไว้เชงไว้แวนกันเยอะแยะมากมายครับคือวันนี้วันเป็นวันจูนนะครับผมวันจูนวันไล่รถเต็มระบบนะทุกคนนะก็ออกมาจากสนามแล้วทุกคนนะก็สำหรับใครนะครับผมนะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่อยากจะทำคลิปบุรีรัมย์ต่อไปให้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้อีกหลายวันนะทุกคนนะ ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลานะฮะตรงนี้ก็เป็นสจตีลังกามาทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ให้น้องๆได้ชมอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้เราก็ได้เอาเจ้า R1 นะครับผมหรือบักดำนะครับมาที่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นครั้งแรกของมันนะครับผมที่ได้มาอย่างน้อยนะครับผมใน EP หน้านะครับผมอาจจะแบบว่าถ้ามีโอกาสนะพี่ยักษ์อาจจะได้เอาไปลงในพีทข้างในนะครับผมเราก็จะตอนนี้คือแบบว่าชุด fairing แบบ fairing สนามอ่ะมีเตรียมไว้แล้วนะครับผมเผื่อว่าเรากันลงกันล้มอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะ